กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตามรับชมช่องสาวบัวไล พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮากะมานาแม่เสี่ยว เฮาสิมาหยังมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกัน ว่าเฮามาหยัง ป้าโธ่ ลาวน่ะบ่ได้อึดคนเด้อ เขาเจ้า ลูกหลานลาวบ่ได้เข้าโรงเรียน เขาเจ้าเก็บหมาก เอ้ย เก็บหมากพริก เก็บหมากพริกพี่น้องเอ้ย
ผิดกันบ่ บ่ ผิดกันบ่ ยังบ่เก็บนำกัน
ป้า หมากพริก กำลังเก็บหมากพริก มื้ออื่นบ่เขาเจ้ามาเอานะ เออ พี่ มาสอน มาเบิ่งแม่เสี่ยวเก็บหมากพริก อีลู ไปไสล่ะอีลูนะ พ่อเสี่ยวมึงเมือแล้วบ่ พ่อเสี่ยวเมือแล้วบ่ เจ้าเก็บได้จักกระสอบเลยแม่ <laughs> เหื่อแตก เหื่อแตก
สามสอบสี่สอบ กูเอาไปขายเช้าอยู่สอบหนึ่ง
ป้าโธ่
ไปขายแต่ว่าโล 6,000 อุ้ย ไปหาเลาะขายแต่ว่า
ขายฮอดพุ้นน่ะ
ไปขายฮอดบ้านนาคำหรือของกับเสียนะ
เจ้าขายที่สอบหนึ่งพุ้น แต่อันนี้เจ้าไปขายในได้สา มื้อเช้านี่
ไปขายเช้านี่แหละ เฮ็ดเป็นถุงขาย เฮ็ดเป็นถุงขายโลละ 10,000
ก็ยังไคเลยเนาะ
เออ ไคกว่าโล 6,000 ยังว่า
แม่นเลยนะ
ยังว่าอีเตี้ยบ่ คือนั้นหักใส่คนละถุง บ่ได้ใส่ปนกันกับอันขาว
เออ
ต่างหาก
อันนั้นบ่
ผักกะแยงไปได้ก็เลือกออกมา อันนี้มันนี่ มันนี่เอาปนผัก แมงคาน แมงแคงแน่ แมงแคงสองถุง
มาเก็บหมากพริก
แล้วก็หมากถั่วนะบ่ได้ขาย
ช่อยแม่เสี่ยว
บ่ได้ขาย หมากถั่วนะเอามาคือเก่า
หมากถั่วเจ้านะ
เออ หมากถั่ว
มาเก็บพริกช่อยยาย
เก็บหมากพริกช่อยยาย บ่จักว่าเพิ่นเก็บ อันนี้เด้ซะแม่ อันนี้เด้ซะ อ๋อ มันเหี่ยวอีหลีเนี่ย เหี่ยวหลายอีหลีนี่ ปลูกยากปลูกซ่าเนาะ
ปลูกยากปลูกซ่า เพราะว่าบ่ได้ เพราะว่าเริ่มใหม่เนี่ย
เอาไปเลย
เมื่อย
ของมาสวนจำได้กะ กินข้าว กินข้าวเฮือนแล้วก็ เอากันแล้วก็มาเลย
เออ ผักอีฮุบเด้ ไปขายเช้านี่นะ
โอ้ ทางนั้นเก็บหมากพริกไปแถบอยู่ พ่อเสี่ยวเพิ่น พ่อเสี่ยวเพิ่นเก็บอันหมากเขียว หมากแดง เจ้าน่ะเก็บคนละอันนั้นบ่เดี๋ยวนี้นะ ไอ้พ่อนะ
คือจะมาเก็บหมาก เมื่อกี้กูว่ายังบ่แล้วเลยฮะ เขาเก็บแล้วหมากอันดำเช้านี่เลย แล่นมาเก็บหมากขาวนี่มันขี้ร้าย เอาเก็บให้โลดหมากขาว คันมันส่งบ่ทันก็ให้มันยังเหลือหมากใหญ่ๆ อันนั้น แล้วกูแล่นมาเก็บหมากขาวอันนี้นะ ส่งให้กูแทนอีกขี้ตั๋วขี้ต้มนี่ว่ะ
ทางผู้ ทางผู้ก็เก็บหยับๆ อยู่
ตัวนี้มันงาม มันคือไอ้ตัวนี้
น่ะ เหลืองๆ น่ะคือบ่เอา
จักบ่จักนี่สิเก็บครับ
เอาแล้วแหละเหลืองๆ อันนี้น่ะผสมกันเลยนี่ เบี้ยผสมกัน
มันบ่ตายแล้วเอามาใส่
โอ้ย ปลูกทุกข์ปลูกยากก็ดี
บ่แม่นสิบ่ทุกข์ได้ ทุกข์ ทุกข์แท้นี่นะ
ปีที่แล้วก็ธรรมดาอยู่ได้ แต่ปีนี้อีหลีเนาะ
ปีแรกนี่ก็ลงโล 6,000 คือกันหั่นแหละ
บ่
ปีแรกนี่ก็ตั้งไว้โล 12 แล้วขายงวดตะบินได้โล 12 นี่ แล้วก็ขาย 12 ก็มาลงว่าโควิด มาตั๋วนั่น รถบ่แล่น แล้วก็กุมขายให้มันจนสุด
พริกขายง่าย พี่น้อง
เตี้ยนะมันว่าสุกบ่ได้ มันว่าสุก
โพดโพ
บ่ได้ มึงเอาไปหลอกขายโลดเตี้ยเอ้ยว่ะ โอ้ เนี่ย ไปทำส่งเพิ่นได้ชาสิเห็นได้
ปลูกยากปลูกซ่า พัดราคายังมาลงอยู่พี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นก็มึงว่าแนวนี้
เฮ็ดยากเฮ็ดซ่า
หลาย ลงทุนหลายนี่นะ
ลงทุนก็หลายๆ ซะ ปุ๋ยสี่ห้าสอบ เพื่อยังบ่ทันได้ทุน ยังบ่ทันได้กำไร
ยังบ่ได้ทุนได้กำไรกันลงราคา
บัดราคาผัดว่าเอากันอันโลละ 12 ผัดยังมาลงเนาะ ลงผัดลงอันพรวดบาดเดียวโลด 6,000 เบิ่งนี่ ผู้อันเฮ็ดได้มันเมื่อย เมื่อยเด้ แดดนายก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา สมากระดอแท้
ได้เสียหญ้าเสียค่าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ยังว่าไป
ปุ๋ยก็ได้ ฝุ่นก็ได้ซื้อ
นะ
บ่ซื้อแท้ ฝุ่น
ฝุ่นก็ได้ซื้อ
ยังว่าไปขายบักพริกเลย ไปขายอยู่บ้านนะ
มันคือตายใช่ไหม
ไปไส
นี่นะ
น้ำบ้านกูนะ
น้ำฝนตก
เออ น้ำฝนตกนั้น เออ
กูน่ะบ่ตกน่ะบ่ได้ตาย ตายบ่สูบน้ำใส่
ตายจักแม่นจักกกเป็น 10 ของเราแห่งตายหลาย ของเราแห่งตายหลาย
โอ้ มึงบ่ไปเห็นของกูบ่
ตายนำพี่น้อง ค่าฝุ่นค่าปุ๋ยยังบ่พอ ยังบ่ทันได้ได้ ตาย
ถ้าแม่นมีรถก็พอไปอยู่ ได้ไปหาเลาะมื้อเลาะขายกบขายเขียดขายหยังไปนำหั่นนะ นี่ได้รถก็บ่มีเนาะ
เจ้าสิขายบ่เขียดนะ
บ่ได้ไปหาเยื่องอยู่ไปเว้า
บ่ เฮาสิมาให้ขาย
เจ้าว่าไปขายได้เนาะ ฮะ เจ้าไปหาขายได้เนาะ
จ้า ก็จังว่านะ จังว่า
เฮาบ่จัก
โอ้ พากันเก็บ พ่อเสี่ยวไปไสเกาะ พ่อเสี่ยวไปเตะบานบ่
เตะบานไส
จักแล้ว เมือเลย มีหยังติดหัวนะ ฮะ
จักว่าหยัง
มาเล่น มาเก็บหมากพริก
แม่เฮาก็อยู่ พ่อเฮากับแม่เฮา พริกเขาสุกแล้วเฮาก็เก็บ แม่ย่าเฮาก็มาเก็บนำ
บ่ ได้จักสอบเลย ได้จักสอบเลย หึ สิแล้วเลย ได้จักสอบเลย บ่ สาม เอ้า สิไปไสก่อนนะ บ่ ไปเอาผักอีหุ่ม โอ้ย ปากเป็นอยู่หมอยหมอย เราสิเอาไปขายบ่ อ๋อ เอ้า บ่ทันได้ที่ได้เก็บพวก
อันนี้นี่มันสิได้ถือตั่งเนาะ
นี่เก็บตัวขาว
เก็บที่นี่นะ แม่นความว่าแล้วถือตั่งหมดแล้วนี่นะ
เอาบ่ตั่งจะให้
บ่แล้ว คุณเก็บอยู่คุเบิดมื้อเบิดเว็นนี่แหละ
บักพริกตัวนี้ผัดหน่วยงาม
เดี๋ยวใส่ เต็มกะต่านำลาวได้จักโล เต็มกะต่า เต็มกะต่านำเจ้าได้จักโล
เต็มกะต่าบ่ฮอดอัน 3 โล
พ่อมีว่าสอบหนึ่งบ่ 10 โลบ่ เราก็บ่เป็นความลาวอีกทีแหละ
หน่วยอันนี้ผัดบักใหญ่เนาะ ใหญ่ๆ ยาวๆ งามๆ เพราะว่ามื้อเช้านี้ไปฮอดไสลอย มื้อเช้านี้ บ้านนาคำ เบิดก่อนบ่ แต่ว่าของเรายังสุกบ่ทันได้คักได้นี่นะ มันแดดแฮงเต็กเนาะ มันแดดมันแฮงสุกไว
รุ่นต่อไปนี่สิหลายกว่านี้
ป๊าด ไปเก็บซอยแม่ม่านกับพี่น้อง เก็บหมากพริกซอยน้องชาย เมียกับมาน ถือพาท้องบักใหญ่นะ สิออกอาทิตย์หน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เมียเพิ่น มีไฟอยู่บ่เนาะนี่ เขาเจ้าอ้อมไฟอันนี้ไว้ ย่านเด้อพี่น้องเอ้ย ไฟ ป๊าด บักเล่น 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 ป๊าด จ่มพี่ช้างเนาะ ได้จักสอบแล้ว สามสอบ โลละ 10,000 บ่ <laughs> เคียดเฮ็ดหยัง
มันกำลังสิเซาปวดหัว ซื้อยาพารามากิน เมื่อยนำบักพริกนี่แล้ว เฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากสิตายเลย เต็กยับลง ยับลง
แม่มีวะ
โอ้ย ไกล ไปตลาดปากช่องโลด
ขึ้นแต่ในตลาดปากช่องหั่นแหละ เพิ่นก็บ่ขึ้นคือเก่า ปลูกยาก
ป้าด ของลาวคือหลายแท้ๆ นะ ผู้ ป้าด เอ้า แม่นหยัง หมุนเอาบ่นั่นน่ะ สูงโพด มันงามเนาะ
งามแล้ว พริกก็สิได้ขาย หมากงาม
แม่เสี่ยวนั่นเอาไปขายง่ายคือหยังนี่
บ่ไปมื้อนี้
ผักอีหุ่มก็ได้ขายแล้ววะ ขายง่ายๆ
เนาะ ถ้าปุ๋ยก่อนเพิ่นว่า มาเบิดบ่ใช่เหรอ เบิดแล้ว ยังได้ขายง่ายอยู่
ลาวได้จักสอบ หมากพริกเหลืองลาวคือแดงหุ่งอยู่ มันบ่ <laughs> พริกขาวลาวนะ
เดี๋ยวจะจุดจะได้ เพราะว่าเขาฟังอยู่
สูงขนาดพี่น้องเอ้ย จนบ่เห็นคนบ่ ของลาวคืองามแท้ซะ <laughs> คือเทถิ่มอันนี้นะ
แต่คนคือขี้นี่ปลูกพริกงาม
ได้จักสอบ
สี่สอบๆ
สี่สอบเต็ม
สี่สอบกับปลายมันนี่
โอ้ย เอาไปขายเขาเจ้าคือสิได้ดีคัก พี่น้อง สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ตะเว็นตกแล้ว บ่เห็นตะเว็นนะ คลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี